สวัสดีครับ เช้าวันพฤหัส แปดโมงกว่าเกือบเก้าโมงพี่น้องเอ้ย มายามบ่วง งัวผู้ใดก็มากินอ้อยเขาเจ้าคักแน่แต่มาเบิ่งกันน่ะ โอ้ย ตายเขาเจ้าจะหาซุ่มใส่บ่วงเด้อนี่ซุ่มใส่หนูเด้อนี่หนูถือกพันบ่คือจั่งใดแต่ของเนี่ยพุ่นมุนเอเด้พี่น้องเอ้ยอยากบอกอยู่ก็คักอยู่อยากบอกอยู่นี่ ตายง่วงเนี่ยมันลอยกินอ้อยคักหั่นบาดนี้ กะยุนบ่เข้าไปในร่องถือกบ่วงอีกยากอีกคือเก่าน่ะงัวถือกบ่วง โอ้ยเงือดไหลาย ไปไปเบิ่งกันหารุ่นหนูบ่ถือกดอกงัวย่านงัวเขาเจ้าถือกบ่วงพี่น้องเอ้ยมุนเอเด้กินอ้อยคักกินแน่กินคักกินแน่งัวก็ได้ ไปเฮาไปรุ่นหนูกัน หลังแรกบ่ทันทำงานนี่พี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่นี่โอ้ของงามๆบ่ออกว่าหนูบ่เต็มเมื่อคืนนี่บ่คืนสองแต้มนี่พี่น้องเมื่อคืนนั่นอยากบอกอยู่ โอ้หลังนี่ผ่านไหมแหมหนูอิหยังมาขึ้นมากัดยอดอ้อยพี่น้องเอ้ยมันพันธุ์อิหยังนี่มันก็กัดอ้อยเขาเจ้ายอดขาดยอดมุนคักแท้โอ้เสียหายร้อยกว่าล้านนี่เออหลังนี่เสียพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยแล้วเด้มึงส่งนี่เนาะแหมไปไสบุบาดนี่เสียไสเนาะบาดนี้พาไปไสเนาะบาดนี้พ่อแม่ไสเนาะบาดโอ้ยมาหากันมันกันนะพี่น้องอยู่ไสนอนี่เนาะบ่ดีอยู่ไสเนาะบาดนี้โอ้ยเป็นจั่งใดคือบ่อยู่กับหม้องเนาะอีพ่ออีแม่ใจบุบาดโอ้ยพอแล้วพี่น้องหมาคาบมาบ่คืออิหยังเนาะสองตัวสามตัวได้ไหมนี่ตัวหนึ่งโอ้ยหมาคาบมากูเอ้ยกูว่าอยู่บ่วงก็เสียคักแท้วะ